อันนี้เป็นโบสถ์ลอยฟ้านะคะทุกคน เราขึ้นมาด้านบน ชั้น2เป็นโบสถ์ลอยฟ้า ชั้น2สวย เจอท่านอีกแล้วค่ะทุกคน สาธุ สาธุ
ไม่อ้วนก็ต้องมีบอกกันไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม อย่าบ่นอย่าขอบคุณค่ะเขียนนี้เป็น
สวยมากๆเลยเนาะ
ชอบ ถ้าไม่ติดเนี่ยไม่ค่อย ถ้าติดทหารนี่ไปได้ เขาชอบเป็นทหาร ชอบทหารชอบติดนะ ขึ้นมา หนูจะบน
คนจังหวัดนี้จริงๆแต่ไม่ค่อยได้มา ไปหากินกันไกล
ใช่